ให้ชีวิตเป็นดังฝัน
ท้องฟ้าที่มืดดำค่อยๆสว่างขึ้น
จะยากดี มีหรือจน
มองเห็นยอดเสาธงที่ไม่มีธง
ทุกคน
มีแต่คนบนยอดเสาธง
มีความหวัง
เมื่อมองต่ำลงมาเรื่อยๆจนถึงครึ่งเสาธงจึงพบธงชาติ
การศึกษา คือพลัง ชุบชีวา
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่หนึ่งมิถุนายน สองพันห้าร้อยสี่ เป็นต้นกำเนิดของโรงเรียนเล็กๆแห่งหนึ่งที่ชื่อว่าโรงเรียนพัฒนานิคม
ความจนยากไร้ปัญหาใดๆพ่ายเจตนา
มันเป็นพิธีเปิดที่มีนักเรียนเจ็ดคนครูสองคนภารโรงหนึ่งคนและมีราษฎรมาร่วมพิธีมากมาย เมื่อชักธงชาติขึ้นไปได้เพียงครึ่งเสาก็ไม่สามารถชักต่อไปได้เมื่อเชือกไปขดเป็นปมที่ยอดเสา
รวมกำลัง
จึงมีราษฎรผู้หนึ่งอาสาสมัครปีนขึ้นไปคลายปมจนสามารถชักธงขึ้นสู่ยอดเสาได้
ชาติด้วยปัญญาของเด็กไทย
ในครั้งนั้นพระท่านจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ผู้เป็นประธานในพิธีให้กำเนิดโรงเรียนพัฒนานิคมเห็นเหตุการณ์โดยตลอด
สวยสด
จึงปูนบำเหน็จขอบใจราษฎรผู้นั้นเป็นอย่างยิ่ง
แดนไทยวิวัฒนา
จากคำกล่าวเปิดงานของพระท่านจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์สรุปได้ว่ารัฐบาลได้ออกกฎหมายยกเลิกกรรมกรสามล้อในกรุงเทพมหานครและได้อพยพครอบครัวของกรรมกรสามล้อเข้ามาประกอบอาชีพเกษตรกรรมในเขตพื้นที่อำเภอพัฒนานิคมซึ่งในขณะนั้นอำเภอพัฒนานิคมยังเป็นป่าน้อยใหญ่อยู่
มีบ้างไหม
และบุตรหลานกรรมกรสามล้อได้เรียนที่โรงเรียนพัฒนานิคม
ที่เคยคิด ให้ชีวิต เป็นดังฝัน ไปไกลกว่าคืนวัน
ต่อมากรมประชาสงเคราะห์ได้จัดสรรที่ดินให้มีเนื้อที่เจ็ดสิบสองไร่สามงานสามสิบแปดจุดสี่
มีปัญหา จะยากดี
ตารางวา
มีหรือจน ทุกทุกคนมีความหวัง
แล้วต่อมาโรงเรียนพัฒนานิคมเจริญก้าวหน้ามาโดยลำดับจากเสาธงที่เก่าที่มีปัญหาในวันนั้น
การศึกษา คือ ชุบชีวา
และได้เปลี่ยนเสาธงใหม่ที่ดูสง่างามยิ่งขึ้น
ช่วยชุมชน
ในสมัยของว่าที่สิบตรีสมบัติแสนทวีผู้อำนวยการโรงเรียนพัฒนานิคมสมัยนั้น และมาเปลี่ยนเป็นเสาธงในปัจจุบันนี้เป็นเสาธงที่สามใช้วันแรกเมื่อวันที่ สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ในสมัยของนางสมัยลาเกลี้ยงผู้อำนวยการโรงเรียนคนปัจจุบัน
พัฒนานิคมสมสง่า การกีฬาวิชาเลิศประเสริฐศรี วิชาการคุณ
เครื่องหมายประจำโรงเรียน ฉัตรหมายถึงพระมหากษัตริย์ธรรมจักรหมายถึงศาสนาแผนที่ประเทศไทยหมายถึงชาติกรอบเสมาหมายถึงกระทรวงศึกษาธิการ รวมแล้วหมายถึงนักเรียนมีความจงรักภักดีต่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ได้ประพฤติปฏิบัติตนอยู่ในกรอบเสมาของกระทรวงศึกษาธิการ